ไปดูอีกหนึ่งที่ครับคุณผู้ชมครับที่ได้มีการช่วยเหลือกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องของการขาดแคลนการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งทางด้านของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ค่ายเทพกษัตรีศรีสุนทรครับได้มีการจัดกำลังพลพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำครับลงพื้นที่นะครับไปแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งจากฝนทิ้งช่วงครับซึ่งก็ลงไปช่วยเหลือนะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของหมู่ที่สามตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาจังหวัดตรังครับก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนไป ยี่สิบหก ครัวเรือนตามโครงการราษฎร์รัฐรวมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลและก็กองทัพบกในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับปัญหาเรื่องของภัยแล้งและก็พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครับ
ด้านการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารครับ โดยเริ่มการโดยโดยขออภัยครับ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาครับนำน้ำแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดตรัง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วจำนวน เก้าแสน ลิตรและยังคงดำเนินการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จะคลี่คลายครับ